วันนี้คือตอนแรกนะผมเห็นมันออก51นะ ผมว่าสตันเลยวะผมว่าสตันเลยเพราะว่า ผมงงงวยแม้มันไม่บ่ฮู้หวยอหย่างมา51ไม่ออกมานะแล้วผมบอกแล้วหวยต้นปีนะมันคาดเดายากแต่ผม ไม่รู้อ่ะผมชอบ9แล้วผมบอกแม่แล้วว่าผมชอบ ผมมันคิดผมว่ามันอาจจะมี0ผมก็เลยจับพอออกมาคน ผมรุ่นเด้อผมรุ่นอยู่ในห้องนี่แหละผมมันออก37020ผมนี่แบบว่าแบบ0มาแล้ว0อีหยังวะพอมา0ก็นี่ ขนแบบขนคิงนี่แบบลุกเลยไหมแล้วพวก YouTube นะเกรียนคีย์บอร์ดผมแหงเป็นจังใดล่ะบอกเลยเดี๋ยวเพราะว่าต้องมีแม่ๆหรือว่าช่องอื่นเอาผมไปนำเสนอมันว่าผมเว้าหลายเว้าจังสั้นเว้าจังตี้เว้าโม่เป็นจังใดล่ะ90กูมาบ่ล่ะ90มาบ่ล่ะเกรียนคีย์บอร์ดนั่งหนาพวกซุมบ่มีหน้าน่ะ เอาไปอีกนะครับขอบคุณคนที่ เอาไปแบ่งปันใน YouTube ด้วยผมชอบ เกรียนคีย์บอร์ดแล้วก็มีบักอันนึงว่า เดี๋ยวให้มาแล้วใช่ไหมจะเอาเลขมันไม่อีกไปดับเอาไปตัวดับเป็นจังไหนละมึงเมื่อนี่นะ ผมไม่ได้โม้เหมือนคนบางคนเนี่ยเขาก็เข่าหลุดก็หลุดบ่แม่นโม่เอามา ดีใจนำเด้อ90แต่ว่า ล่างตอนนี้มันไหล1อยู่นะแม่แม่พี่ๆแล้วก็เลขประจำวันของวันพฤหัสก็เข้าแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อแล้วเมื่อเช้าผมก็ให้เลขมงคลประจำวันอ่ะเป็น8156 8516อ่ะผมก็บ่ซื้อเพราะผมบ่มัก ผมบ่ได้ซื้อ ผมบ่มักแล้วก็เลขประจำวันของวันพฤหัสอาจจะมี1358นะก็เข้างงงวยแล้วหวยอีหยังวะ หวยอีหยังวะหาขึ้นมาแล้ว ห้าไม่พอครับ แม่สังเกตพี่สังเกตดูนะเลข1นะ มันไหลมา หน่วยล่างนะ3รอบแล้ว เดี๋ยว3รอบแล้วครับแล้วงวดวันที่17นี่นึ่งมันสิยังอยู่อีกบ่ผมจะไปรัฐบาลเลยนะแม่เพราะว่าผมเสียเวลามาดูแล้ว ส่วนอันนี้คือผมให้ไปนะครับก็คือวันนั้นที่ผมมีข้อให้แล้วกลางคืนผมก็บอกว่าเห็นกี่โมงก็คือเนี่ย ผมก็บ่แถเพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขประจำวันซื่อๆบ่แมนที่ผมบ่แมนหรือว่าให้5โตแล้วมาบอกกีดกงกีดแก้ว่าเขาถามนี่แล้วไปที่ซื้อ อันนี้คือเลขประจำวันมันก็เข้า1เข้า5เห็นไหมผมก็ยังไม่ได้บอกแล้วมันเข้า แต่งวดเนี้ย ผมให้9ไปแล้วผมก็เข้า90มันชนที่9กับ7นะครับส่วนเลขมันไม่ใช่ขออภัย ครับหวยย้อนหลังน่ะ1ไหลตอนเนี้ย 1ไหลครับแล้วรอบต่อไปวันออกวันที่17ออกหลังจากวันครู1วัน แล้วก็จะออกวันศุกร์เลขกำลังวันฟังไว้ฟังก่อนนะครับเลขกำลังวันวันศุกร์จะมี6มี3แล้วก็มี5มี วันนี้เลขกำลังวันจะมี1มี4มี7ออก1มา5 1ครับวันศุกร์จะมี6มี3แล้วก็มี5 <coughs> แล้วถ้าดูจากเลขที่มันมาครับ ไหล1ตอนนี้ครับ เลขมา ไหล1อยู่ครับตอนนี้ มันไม่มีให้มันไม่อัปเดตให้ หรือว่าวันที่17มกราเนี่ยอาจจะไม่มี9เลยแต่ถ้ามาดูของ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้ว ผมจะให้ดู อันนี้ส่วนเลขขอบคุณครับแม่ส่วนเลขประจำวันที่ใครๆรออยู่นะ ก็คือเลขประจำวันศุกร์รอบที่แล้วเลขประจำวันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางนะบางรอบก็อาจจะเข้าบางรอบอาจไม่จะเข้าแต่ว่าเพื่อการตัดสินใจ คือมันเข้ามา2รอบแล้วนะครับสำหรับเลขประจำวันเลขประจำวันนะครับวันของงวดที่วันที่16วันที่1เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ มันเยอะมากมายเลยอะ นี่ใช่ไหม นี่ครับอันนี้คือเลขประจำวันของวัดสัญจรเชียงใหม่นะรอบนั้นเลขรัฐบาลออกแล้วก็มาวันนี้ครับเลขประจำวันก็เข้า51ผลก็ออก20951ก็เข้าไปที่51ส่วนงวดล่าสุดนะครับก็คือวันที่17มกราเลขประจำวัน ดูครับแคปไว้ เลขกำลังวันศุกร์นะครับจะมี6 3แล้วก็5ส่วนเลขประจำวันของวันศุกร์จะมี1 6 3แล้วก็7จะเห็นว่าเลขมันจะชนกันที่6กับ3เห็นไหมครับเลขมันจะชนกันที่6กับ3นี่เลขมันจะชนกันที่6กับ3แต่ว่ารอบเนี้ย ผมนั่งทำสูตรแล้วอ่ะ มันเด่นครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันเด่นอะไร นี่ผม รอบนี้นะผมบอกแม่เลยว่า พิจารณาเอาดูนะรอบนี้จะชนกันที่0กับ7ชนกันที่0กับ7นะครับเลขที่ผมจะแม่ผมจะคัดให้แม่นะก็คือ01บ้องงาม จำได้ครับพี่นี่สบายอยู่ดียุติ01 17 01 17ครับแล้วก็47แล้วก็03ผมคัดให้แล้ว แม่ มักว่าไปใส่แล้วมักครับ เอาแม่แคปแคปแคป เดี๋ยวผมสิโพสต์คืนนี้ว่าเห็นจากโมง เด่น0กับ7รัฐบาลรอบนี้ครับถ้า1ยังไหลขอให้มา17กับ10ขอให้มา17กับ10ผมว่า19น่าจะไม่มา เพราะว่าวันนี้มันออก90เพราะว่า19นะ มันเคยออกบ่อยู่วันศุกร์นะ เดือนมกราครับ19ไม่เคยออกเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนเอ้ยออกหนึ่งครั้ง หรือว่าสิเอา19นำแต่ใจนะชอบส้นตัวอ้าวเขียนไปนำครับแม่เพราะเสียหายเดี๋ยวผมเขียนให้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเลขวันเกิดผม แต่ผมก็ขอวงด้วยเพราะว่า ผมบ่เน้น แต่19อีกตัวนึงอ่ะ19มันเคยออกเมื่อวันที่17มกราครับ แต่ว่าถ้าดูจากวันศุกร์ ที่ออกดีอยู่เด้ ประมาทไม่ได้นะ เลข97 9 9719นี่พี่นีกลับไทยวันที่17มันสิมา17ตีมาบ่แน่แม้เพราะว่าเลขหนึ่งมันไหลอยู่ครับตอนนี้นะมันออกวันศุกร์นำแล้วรอบผมว่ามันต้องมีศูนย์ผมขอให้0กับ7รอบนี้นะ อันนี้คือสถิติของวันศุกร์ก็สิเห็นว่าออก91นะเห็นบ่มันออกตำกันเลยสองข้างมันออกตำกันสองข้างครับ แล้วเลขมาดีสำหรับเลข9นะก็คือเลข79เลข89เลข59ครับ แต่รอบนี้นะผมขอไม่ฟันเลข9แล้วเพราะว่า9มันมาแล้วแล้วผมคิดว่า ไม่0ก็7งวดวันที่17มกราครับเลขหลังวันครู น่าจะมี0กับ7อ่ะนี่ผมให้อันนี้ก็คือ01 17 03แล้วก็47เบิ้งคนรอแล้วเนาะ ผมจะออกเลขวันกองทัพไทยไหมผมว่าฮู้คือกันครับ <laughs> อันนี้ไปรัฐบาลนะเสร็จเรียบร้อยนะครับชนที่0กับ7นะครับเลขที่ผมคัดให้มี01 05 03นะครับ17 79แล้วก็47ครับส่วนตัวเนี้ยเป็นเลขที่ ผมชอบส่วนตัวนะครับแต่ว่าก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะก็คือ19เพราะเมื่อกี้เปิดสถิติให้ดูแล้วแต่ว่ารอบนี้ชนกันที่0กับ7แต่ผมขอไปที่0 เพราะว่าศูนย์มันโผล่มาให้ดูแล้วถ้า แล้วตอนนี้ถ้าหนึ่งมันไหลอยู่แต่ถ้าหนึ่งมันไหลอยู่นะ ขอให้มา17ผมนำมาหลายรอบแล้ว17นี่ก็แน่ดิ ไม่แน่นะครับถ้าหนึ่งมันยังไหลอยู่นะแต่ถ้าหนึ่งไม่มาถ้ารอบนี้หนึ่งไม่มา ก็ มันน่าจะดีดมาตัวอื่นแต่ว่าปีที่แล้วมันออก97961อย่าประมาทนะ อย่าประมาท ออกวันศุกร์นะ น่าสิมีศูนย์นะไม่ศูนย์ก็เจ็ดผมว่าเลยศูนย์ศูนย์ก็เจ็ดเผลอๆน่าสิเข้าตรงนี้อีกแล้วล่ะ ไม่แน่อาจจะมาเข้าตรงนี้อีกนี่1637ตำไทยเด้อ17มกรานี่ ผมขอเลือก0กับ7แต่ว่าเดี๋ยวผมสิมาฟันว่าผมสิฟัน0หรือผมสิฟัน7เพราะว่าตอนผมขอไปคิดก่อน เพราะว่า มักทั้งสองโตครับอยากให้ไม่นั้นบ่ได้ก็ออก0 0 7โลด อ่ะไผบ่ทันขนมไทย <coughs> ขนมไทยรอบนี้0กับ7นะครับ แต่นึ่งไหลก็จับ01กับ71เลย นี่อันนี้ขนมไทยอันนี้ตำไทยแซ่บๆคิดฮอดอาจารย์ด้วยค่ะ คิดฮอดคือกันครับอ่ะนี่ขนมไทยขนมไทยชนกันที่0กับ7นะครับเด่น0กับ7ตัวที่ผมวงกลมแดงนะก็คือพิจารณาไว้ก่อนนะครับ01กับ0 01 17นะที่ผมชอบนะครับ01 17 2ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยคือผมชอบนะครับ แต่ว่า79นะมันเป็นเลขดังไงผมย่านลบ เอาเป็นว่ามัก01กับ17เพราะว่า เลขมันไหลหนึ่งครับเลขมันไปหนึ่งอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมาหนึ่งบ่หนึ่งแต่ว่าเลขกำลังวันนี่มันมาตลอดเลยผมบอกเลยอันนี้สิเป็นเลขของวันศุกร์นะครับก็635แล้วผมลืมบอกไป วันศุกร์รอบที่ ออกก้อนนั่นนะเลขสิออก044 044กับ32เลขมันจอก044กับ32เพราะว่าเลขมันออกว่าเลขมันออกวันศุกร์ เลขมันออกวันศุกร์แล้วเลขมันก็สิมาประมาณนี้ เพราะแล้วถ้าเรามาดูจากศูนย์นะศูนย์มันก็ สิมี30 70 10แต่ว่าถ้า7มานะมันก็สิออกหลายอยู่เห็นป่ะถ้า7มามันก็สิมี6 7 7 9 9 7 7 8 7 2นะครับอันนี้คือเลข7อันนี้คือออกวันศุกร์ออกวันศุกร์ล่าสุดก็คือ04432วันนี้ขอให้แม่ทุกท่านโชคดีตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์รับโชคนะครับขอบคุณคนที่ซื้อสินค้าด้วยเมกไปนอนนะเด้อแม่สวัสดี